สนามบินใหม่กัมพูชากลายเป็นแลนด์มาร์คคนแห่ไปเที่ยวกันเต็มไปหมด กัมพูชาได้มีการเปิดให้บริการสนามบินใหม่ที่ชื่อว่าสนามบินเตโชเมื่อวันที่ เก้า กันยาที่ผ่านมา ซึ่ง ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้ ที่มีรถติดกันเต็มไปหมดเนี่ยหรือภาพที่คุณเห็น ที่มีประชาชนเดินเข้าไปในสนามบินกันโอ้โห เยอะยังกับงานวัด อันนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นเที่ยวบินขาเข้าขาออกแต่ยังไงนะ อันนี้คือประชาชนประชาชนทั่วไปนี่แหละเขาแห่กันไปเยี่ยมชมสนามบินใหม่ บางคนก็แต่งตัวกันโอ้โห เหมือนกับไปงานรับปริญญาลูกแต่งตัวกันมาเต็มยศ มีการห่อข้าวห่อน้ำไปกินอีกต่างหากเอาเอาเสื่อเอาสาดไปปูนั่งเล่นโอ้ไม่รู้อะไรกัน ด้วยความที่ประชาชนในประเทศเนี่ยเห่อสนามบินใหม่แล้วก็แห่ไปดูสนามบินใหม่กันอย่างคับคั่ง จนทำให้การจราจรติดขัดเนี่ยล่าสุดทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกันดาลของประเทศกัมพูชาได้ออกมาโพสต์ว่า ขอประชาชนที่เดินทางมาสนามบินแห่งใหม่นี้เลื่อนแผนการเดินทางออกไปก่อนเนื่องจากตอนนี้มีคนมาเที่ยวแน่นขนาดไปหมดทำให้ที่จอดรถเนี่ยก็เต็มบนท้องถนนก็แออัดไปด้วยรถยนต์ของประชาชน ซึ่งไอ้ที่เต็มๆนั้นไม่ใช่มาจากเที่ยวบินนะเขามาจากประชาชน ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยท่าอากาศยานเตโชใหม่ของกัมพูชาเนี่ยเป็นสนามบินแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการ ซึ่งสร้างบนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ใกล้เขตกันดาลสตึงจังหวัดกันดาลซึ่งห่างจากเมืองหลวงกรุงพนมเปญเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร โดยรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเผยว่าสนามบินแห่งใหม่นี้มีมูลค่ามากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือราวๆ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ราวๆ สิบสามถึงสิบห้า ล้านคนต่อปีและสินค้ามากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัน ซึ่งขณะเดียวกันก็มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้แตะระดับ สามสิบ ล้านคนต่อปีภายในปี สองพันสามสิบ และอาจจะมากถึง ห้าสิบ ล้านคนภายในปี สองพันห้าสิบ แต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็ค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ก็เออเนาะรองรับประชาชนที่มาเที่ยวกันไปก่อน นี่ถ้าเก็บตังค่าเข้าเที่ยวอ่า <laughs> นี่ถ้าเก็บตังค่าเข้าเยี่ยมชมสนามบินเนี่ยน่าจะแบบสร้างรายได้เสริมพอสมควรนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เที่ยวบินขาเข้าขาออกอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ถึงแม้มันจะดูสนามบินใหญ่แค่ไหนก็ตาม ก็เนาะนะเก็บลองลองเก็บตังค์ดูคนละบาทสองบาทอาจจะได้ ค่าอะไรสักอย่างก็ได้ <laughs> ค่าไฟมั้งเออ